พี่ๆยูทูบเบอร์เพื่อนๆน้องๆค่ะมารับอาหารเที่ยงค่ะ ช่องกกอกสเตชันเลี้ยงข้าวเที่ยงค่ะ เชิญค่ะ เชิญข้าวเที่ยงค่ะเชิญรับข้าวเที่ยงค่ะ ซุ้มนี้นะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอด ไก่เหนียวข้าวทอดค่ะ ไก่เหนียวข้าวทอดค่ะ เชิญค่ะ <laughs> กกอกสตาเลี้ยงไก่เหนียวข้าวทอดค่ะป้าซอมาเด้อมาเด้อ ข้าวเที่ยงนะจ้าข้าวเที่ยงจ้า สู่เครื่องได้ไปปะนี่ สู่เครื่องย่ำมือแรงได้ ไก่เหนียวข้าวทอดจ้า กกอกสเตชันเลี้ยงไก่เหนียวข้าวทอดจ้าข้าวเที่ยงจ้ามาเด้อ <laughs> ก็ต้องใส่บักอะโล <laughs> มาเด้อค่ะปลาซ้อค่ะมาเอาข้าวเที่ยงค่ะลุงม่อนจ้ามาน้องตูนเร็ว พี่เฟื่องมาพี่เฟื่องมาคุณรัชนี ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ เออเมื่อกี้พี่บ่าวหอมไม่พูดค่ะเอ้าเอ้าเอ้าเพิ่งตื่น ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะยายหนิงคุณยาย ข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเที่ยงค่ะ คุณมาดามทำไมสวยมากเลยนะคะสวยที่สุดในโลกเลย น่ารักมากเลยค่ะอุ้ย <laughs> ค่ะ สุดยอดไก่เหนียวข้าวทอดค่ะ
ใช่ไหม
ไก่เหนียวข้าวทอดค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญค่ะน้องบาต้อยค่ะเชิญค่ะ มาน้องน้องโกโก้ไล่มามาเอาเร็ว ค่ะ เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อน้องต้นต้นห้ากกอกมากินข้าวเที่ยง มาเอาข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวเที่ยงค่ะไปย่าเอาไปให้
ขอบคุณนะคะ FC ของ
อาจารย์ที่อยู่อเมริกาช่องกกอกสเตชันค่ะ
กกอกสเตชันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เป็นสะพานบุญเนาะ
ค่ะ
ไปให้คุณตาเค็มยายอุ่นยายสมควรคุณตาชาญแล้วก็ทีมต้นจำปา อยู่ในบ้าน
ค่ะขอบคุณมาก
จ้ะก็ทีมต้นจำปาเก้า แล้วก็แจกยูทูบเบอร์เรานี่แหละจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ธัญรัตน์ค่ะ จนหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่อยู่เคียงข้างนะคะ แต่คุณย่าน้อยที่จัดการให้แล้วเนาะทีมบ่ได้เป็นปะบ่ท่านเป็นปะ ทีมน้องจนต้นจะปาพี่ต่อเอาให้น้องอันนึงพี่ต่อเรากินด้วยกันก็ได้เอาให้น้องอันนึง ค่ะ แล้วกินเอาน้องนายเอา คั่วละอัน เข้าสองคนกล่องก็ได้ขอสองครอบครัวเรา ค่ะ หมดแล้ว ก็มีคุณย่าน้องอาชีแจกชาวบ้านด้วย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านที่พี่พักอยู่ คุณยายอุ่น แล้วก็น้องๆแก๊งต้นจำปานะคะคุณยายอุ่นและเพื่อนๆกกอกสเตชันเลี้ยงค่ะ คุณอาจารย์ธัญรัตน์ที่อยู่อเมริกาเลี้ยงนะคะ เออ <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงใหม่นะคะเดี๋ยวเลี้ยงใหม่กกอกสเตชันค่ะ
กกอกสเตชันนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณกกอกสเตชันนะคะ
หนูนาเป็นแอดมินให้กับอาจารย์ที่อยู่อเมริกาค่ะ
จ้า
นี่ช่องกกอกสเตชันมีภาคสนามเป็นหนูนากับพี่ต่อธนวัฒน์นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะหมอหนุ่มได้หรือยังครับ
เลี้ยงข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวข้าว
ขอบคุณ
ไก่ทอด ไก่ทอดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไก่เหนียวข้าวทอด
ข้าวเหนียวข้าวทอด
โชว์หน่อยอารมณ์ต่ำๆโชว์หน่อย
ไก่เหนียวข้าวทอดครับอด
อ๋อ
ไก่เหนียว
ตายไปมื้อนึงครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
นี่
โอ้ขอบคุณ
ข้าวทอดไก่เหนียว
หน้าตา
มากครับกกอกสเตชันฮะ
ค่ะ
จ้า
อันเจ้าของช่องเลยอาจารย์
อาจารย์
ค่ะ อาจารย์ธัญรัตน์ที่อยู่อเมริกา ค่ะ พี่หนูนากับพี่ต่อเป็นแอดมินดูแลช่องที่อยู่กกอกนี้ให้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับกกอกสเตชันฮะอาจารย์ฮะคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะ อาจารย์หน้าตา
อาจารย์
โอ้มีน้ำจิ้มด้วยขอบคุณค่ะ
นี่ ผมมีปลาร้าสับอยู่
เหรอ
บ้านปซอมี
เอ้าปลาร้าสับเหรอปลาไปจิ้มปลาร้าสับ ใครมีปลาร้าสับก็ไปจิ้มปลาร้าสับนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะมีต่อคนนี้มีต่อ
นึกว่าขนมจีนไม่มีน้ำยา
ประกาศที่ยังพี่จิม พี่จิมประกาศยังค่ะ พี่จิมเอาซ่าซ่า โอ้ ขนมจีนบ้านปลาซ้อบาทนี่ป้าไปกินข้าวเหนียว ไก่เหนียวข้าวทอดแล้วก็กินขนมจีนบ้านปลาซ้อโอ้ยมวนกรุบ
อยากกินขนมจีนปักใต้นะ
อยากกินขนมจีนปักใต้ปะติ ขอบคุณหลายๆค่ะ ข้าวเที่ยงของเราวันนี้มีไก่เหนียวข้าวทอด
ไข่เหนียวข้าวทอดครับ
ไข่เหนียวข้าวทอด
ใครมีปลาร้าสับก็เอามากิน
ปลาร้าสับใครมีปลาร้าสับของ
คุยกับข้าวเหนียว
ข้าวทอด ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะพูดเล่นพี่บ่าวหอมอยากให้พูดเล่นค่ะ แล้วก็มีใครมีปลาร้าสับนะก็จิ้มได้นะคะ แล้วก็มีขนมจีนร้านป้าซอยอีกนะคะอ่ะอันนี้ โอ้พี่ต่อเขาไม่ได้เขาลืมถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ ถ่ายคลิปแจกกันข้าว
ไม่เป็นไรมันจะอยู่ในไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะแจกยายๆรอบๆบ้านและแจกน้องต้นจำปาด้วยนะคะ เผื่อแผ่ไปถึงชาวบ้านด้วยนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงย่าน้องอาชินะคะ
ลงคลิปอยู่ สองคลิปแล้ว
ย่าอาชิเดี๋ยวขอบคุณชี้ค่ะ ย่า
ตอนนี้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ เป็นกำนันโอ้ตำแหน่งนี้พวกผมตั้งให้
ตอนนี้นะคะ กำลังหยอกแซว
ต้องรับนะ
อืม
นั่นผู้ช่วยตั้งใช่ไหม
อะไรคะ
นี่คนตั้งให้
แถบเอาแถบเอาแถบ
เอาแถบมาให้ใช่ไหม
พี่หนูนาถามหน่อย
พี่ต้องรับตำแหน่งนี้แล้วนะ
เราจะแคปหน้าจอตรง
รับแล้วนะโอเค
นี้ได้ไหม
ได้
กดตรงไหนอะครับ
นี่จะเอาตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
ก็หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะครับเป็นทางการนะครับตอนนี้
อันนี้คืออะไร
ไปครับกำนันไปครับ
เนี่ย
ทำเป็นหน้าจอ
กดตรงนี้นะ
ได้ตำแหน่งแล้วครับตำแหน่ง
กดตรงนี้มันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่
อ๋ออยู่แกลเลอรี่แล้ว
โอเคไหมครับตอนนี้ครับ
ใครมาต้องเข้าไปหานะครับ
คุณพี่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมานะคะ มันจะไปอยู่แกลเลอรี่แล้วตอนนี้ภาพบิน
จะทำหน้าปกนะ
จ้าได้
แกยังไม่มา
จะปิดบ้านค่ะ
เดี๋ยวถ้าแกมาเดี๋ยวลงให้ครับ
ปิดร้านนะคะ
ตั้งนานเลยเราเอามาให้วันนั้นเลย
หรอครับ
แกยังไม่ให้เหรอ
ไม่
ก็ไม่เห็นพูดอะไร
ไม่เห็นพูดอะไรเลยครับแต่ละวัน
พี่ที่เรามาวันนั้นน่ะที่หัวหน้าก็มาไง
อ๋อคนที่มา
วันที่ถ่าย
อะไรยังไงนะ
ร้านลุงจิมมี่ใช่ไหมฮะ
โอเคเดี๋ยวตามเรื่องให้
อ๋อ คุณหมอช่วย
ป้าพี่จะกลับแล้วพี่ต้องไป
อ๋อจะกลับแล้ว
ไปอีก4-5 คน
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าใครจะพาหนูไป ใครจะพาหนูไปหนูไม่รู้จักเขา
ผู้ไหน
ใครครับ
แต่ครับมีคนพาไป
มีชื่อไหมครับ
รักษาระยะห่างด้วยครับ รักษาระยะห่าง
โอเคนะคะต้องขอบคุณนะคะ
ครับ ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไม่เอาไม่
ขอบคุณคุณหมอนะฮะคุณหมอก็ไม่ให้สัมภาษณ์นะฮะก็
ถ้าเราต้องไปตรวจแล้วมากักเลยได้ไหมอะไรเงี้ย
คุณหมอก็รีบไปทำงาน
สอบถามมา
ไปทำงาน เอ้ยเก้
นิกกี้จะตามตา
ก็คือไม่ต้องไปตรวจนะครับไม่เสียตังค์นะครับเพราะว่าสุดท้ายคุณก็ต้องกักตัวอยู่ดีนะฮะ14 วันนะฮะ การฉีดว่าการไปตรวจไม่มีผลนะฮะ ไม่มีผลนะฮะฉะนั้นคุณจะต้อง
ค่ะมานะคะ แล้วมีนักข่าวจะมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ
ต้องประสานทางผู้ใหญ่ไป ผู้ใหญ่จัดการ นั่นแล้ว
มุมนี้นักข่าวนะคะ ข่าวกล้องใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ค่ะ เรา ตำบลกกตูมของเรานะคะมาจะมาเข้มงวดมาตามเรื่องที่กลุ่ม ยูทูบเบอร์ที่ตามลุงลงไปกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วต้องมีการ หน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ อยู่ฝั่ง หน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ อยู่ฝั่ง ทางร้านค้าตลาดร้านมันนะคะ สวนยางคุณพอลลี่ค่ะนะหน้าที่นะคะ อันนี้เป็นรถนักข่าวค่ะ รถนักข่าวมาทำข่าวนะคะ นักข่าวอยากคุยกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ เสื้อเขียวเสื้อดำคือนักข่าวนะคะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงค่ะ อืม คุณพ่อคุณเต้าจะไหวบ่ อือฮึ นักข่าวนะคะนักข่าวกำลังคุยกับนักข่าวนะคะนักข่าวกำลังคุยกับสาธารณสุขค่ะ อืม อืม นักข่าวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะกำลังคุยกันอยู่ค่ะ ตกลงกัน จะไปตาม ได้ค่ะทางนี้ก็เป็นกลุ่ม นี้กลุ่มนี้อีกคุยกันยูทูบเบอร์คุยกันนะคะทางโน้น อืม ทางนี้น้าต่าย มา จากหมอลำนะคะ ทางบ้านหมอลำทางบ้านหมอลำ ร้านกาแฟกกอก สร้างกำลังจะเสร็จนะคะ อืม ทางโน้นร้านกาแฟกกอก ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือร้านกาแฟกกอก ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือร้านกาแฟกกอกนะคะ ร้านน้องนิวมีแจกแน่ๆเลย แจก ลูกชิ้น ทางด้านนี้แจก ขนมจีนนะคะ ร้านประสบสีลุงจิม เขาล่มค่ะเขาล่มเชิญเข้าร่มที่ร้านกาแฟกกอกค่ะ มีลูกชิ้นด้วย เชิญเข้าร่มค่ะฝนตกเชิญหลบฝนค่ะหลบฝน ลูกชิ้นในท่านพร้อม ต่อ เออ ยู
น้ำราดนะครับ
เจ้าน่ะเอามาให้ค่อย พูดได้ไหม เอาโทรศัพท์มาให้ค่อยสิ ต่อโทรศัพท์มาให้ค่อยเร็วๆ ลูกชิ้นผู้ใหญ่ใจดีไทยเนาะเลี้ยงนี่เนาะ ดูตามป้ายเหรอคะ ป้าย คุณหนิงเกรทชาแนลเหรอคะ โอ้ บ่าวต้อยมาอีกครั้งหนึ่งบ่าวต้อยกล้องยังไม่จับเลย คุณหนิงเกรทชาแนลนะคะ
พี่หนิงเกรซได้ลงคลิปไหม ไม่ต้องลงก่อนสักหนึ่งคลิป
อ๋อหนึ่งคลิปก่อนเนาะ
อ๋อพี่เขายังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็เลยมันหาไม่เจอค่ะ นี่ค่ะ
ก็หลุด ก็
แอนแอนแอน
เบิ้งขัวข่อยดูคุณไปตลาดแล้วบ่เบิ่งข่อย
เดี๋ยวเราทยอยเอาก็ได้เออไม่มีหมดให้วันนี้200 แก้ว 200 แก้วทยอยเข้ามาเอานะครับ
กินตายายอยากกินไม่เป็นไรเก็บ
เป็นอย่างที่ขวม ถุงความบ่ มีกระดาษทิชชู่อยู่บ่
อ๋อพี่หนิงเกรซค่ะ ช่องพี่หนิงเกรซ Channel ช่องพี่หนิงเกรซ Channel เลี้ยงน้ำ200 แก้ว นะคะเลี้ยงลูกชิ้นของคุณกิ40 กิโล ฝากกดติดตามพี่หนิงเกรซ Channel ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะนะคะฝากด้วยนะคะฝากทุกช่องเลยค่ะ
หน้าตาย
น้าตายเอาไปบ้านลุง
ให้เด็ก
นี่ ไปเด้อ
เอาเท่าที่พอทานนะครับ อย่าไปทานเหลือนะ
น้าตายอย่าลืมอันนี้นะ
ใครทานเหลือตักนะครับ
ไม่แอนเห็นไงว่าน้าตาย
เราเอาเท่าที่เราทานนะ
มาแล้วค่ะเน็ตมาแล้ว สักครู่นะขอโทษนะคะ เมื่อกี้เน็ตมีปัญหาค่ะ
อันนี้เอาไปให้ลูกสาวนะคะ
ให้นกยุงออกมาไปให้ลุงพลด้วยค่ะ
เอาไปให้อาจารย์นะ
ให้นกยุงออกมาเอา
น้าตายเอาไปแล้ว
น้าตายเอาไปบ้านยาย
น้าตายเอาไปบ้านยายไม่รู้เรื่อง
อันนี้เอาไปให้ลูกสาวนะคะ
น้าตายเขา
เกสครับ เกส ช่องหนิงเกสนะครับไปติดตามด้วย
ลุงพลกินหน่อย เอาลูกชิ้นมาเร็ว
เกส Channel
ๆมาอยู่เฮ็ดงานอยู่ในเฮือนอ่ะคนบ่ได้เขาให้สัมภาษณ์
ได้เลยหยิบได้เลยนะครับตรงนี้หยิบได้เลย ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่หยิบแต่ว่าเราหยิบแล้วก็ทยอย ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ
ทยอยออกไปเรื่อยนะคนไหนหยิบแล้วก็ออกไปเพราะว่าห้างมันจะแตกแล้วค่ะ
อันนี้เอาให้ลูกสาวค่ะลูกสาว ลูกสาวสองคน ค่ะเดี๋ยวเราออกดีกว่าเพราะว่า มันเต็มร้านแล้ว อันนี้เอาให้ลูกสาวนะคะแล้วก็ เดี๋ยวมานะคะ เอาลูกชิ้นไปให้กับลูกสาว เอาหอมเดี๋ยวพี่มาเนาะ พี่จะตั้งลงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาลูกชิ้นไปไว้ พี่อ้อที่กระเป๋าแอนด้วยแอนมาเอานี่ไป
ขอแม่นี่แหละขอแม่ยังลูกสาวขอแม่ไปเลี้ยง จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นไม่ขึ้นราคา แต่ค่าตัวแม่
ได้แล้วนะคะ ลูกชิ้นกับน้ำค่ะ โอ้เมื่อกี้ไปเอาลูกชิ้นกับน้ำนะคะ
แล้วก็มาเอาลูกชิ้นนะคะคุณลูก
จ้า เรา ไก่เราไม่ได้เอาไว้นะคะ ไก่ทอดข้าวเหนียวเราไม่ได้เอาไว้เราแจกคนที่ไม่ได้
มาเอาลูกชิ้น มาเอาลูกชิ้นไปให้ลูกคนที่บ้านเพชรยังสุรบ้านนะเหรอ
ทำดีเลย
<laughs> โอ้ พักเถอะว่าบาทนี่ไปเด้อมาเด้อค่ะเด้อ
เอาลูกชิ้นไปให้ลูก
นี่
ให้
ให้มัน
มันสลบ
ให้สรุป
เดี๋ยวค่อยไปเอาค่อยมาเอาก็ได้นะ
40 กิโล
ฮะ40 กิโล
ลูกชิ้น40 กิโล
หมดแล้วยัง
น้ำ200 แก้ว
ทั้ง200แก้ว
เพิ่งหมดไปชุดหนึ่ง เราอีกชุดใหม่
ช่วยกัน
จ้าเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ ไม่หมดง่ายหรอก อือหือเป็นบรรยากาศอ้น
หนูนา ดูพุงนี่
เออเดี๋ยวจะเท่าค่อยแล้ว
มันอ้วนแล้ว มันกินมีแต่กินกับกินมาอยู่นี่นะกินเยอะจังเลย
ใกล้จะเท่าค่อยแล้ว
ใช่
ฝนตกนะคะหลบฝนไปกินข้าวเที่ยงหลบฝนกัน
อ่า กินดีอยู่ดีเหลือเกิน ที่บ้านลุงนะคะฝนตกแล้วนะคะ
บางทีเราก็ทำกินอยู่ บางทีเราก็ทำเลี้ยงตัวเองบางทีเราก็มีโอกาสได้ FC เลี้ยงนะคะ อือหือชมปู่ก่อนลงไลเดอร์ค่ะ เอาบ่มีคนเบิ่งแล้วก็สิลงไลเด้อบาดนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่แวะมาอยู่นำกันเด้อค่ะเด้อ แล้วคือปล่อยค่ะคักแท้ เจ้าคือบ่เบิ่งข่อยแหน่ หือ เขาเจ้ามันบ่เบิ่งข่อย
มากินด้วยกัน
เบิ่งข่อยแหน่เขาหอบของอยู่อะหยะอยู่นี่ ขอบคุณค่ะ คุณมิยุกิ Channel ค่ะ ทานข้าวเหนียวไก่ทอดคันลูกชิ้นกันนะคะ คุณมิยุกิสวัสดี สวัสดีนะคะ ขอบคุณให้กำลังใจจ้า ขอบคุณ7ไลค์ด้วยกันนะคะสำหรับช่องหนูนาค่ะ ส่วนช่องกกอกสเตชันนะคะ ขอบคุณที่ได้มาให้กำลังใจถึง6ท่านด้วยกันนะคะ กะทิน้ำหอมเบากับบ่ถือค่ะฮ่าฮ่าแม่นแล้วค่ะ เว้าหน้าล้อหลังเว้าลงบ่ผิดบ่ถือเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขออนุญาตลงไลฟ์กินข้าวเที่ยงกันเด้อค่ะพี่น้อง
กาแฟยังมีอยู่ใช่ไหม
200แก้วนะคะ กาแฟที่ร้านกาแฟกกอกนะคะเลี้ยง200แก้ว แล้วก็อันนี้40กิโลนะลูกชิ้น ส่วน ขนมจีนเดี๋ยวค่อยไปกินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมด้วยกันรอไลฟ์หน้านะคะ ช่วงนี้เป็นพักเที่ยงเนาะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้า จะไปเอา